สวัสดีครับ อยู่กับมิสเตอร์คิมครับผม ทานข้าวด้วยกันครับ วันนี้เมนูปลาหมึกนะครับหมึกนะครับผม หมึกอะไรครับผม กะเพราเหมือนอย่างเช่นเคยนะผม อยากบอกให้รู้ครับว่ามิสเตอร์คิมเป็นแฟนตัวยงของกะเพรานั่นเองนะผม วันนี้กะเพราหมึกนะครับผม อื้อหือ หากับข้าวกับปลามาทานพร้อมกันครับเพื่อนๆ ก็รีบทานนะครับผม เพราะว่า ช่วงฤดูหนาวเนี่ย อากาศจะเย็นแล้วก็ มืดค่ำไวนะครับผม ทานข้าวด้วยกันครับ ช่วงนี้จะเห็นผมทาน ข้าวสวยบ่อยนะครับ หรือว่าเมนูกะเพราบ่อย เนื่องจากมัน ทำง่าย กินง่าย นะครับ แล้วเรามาทำเองนะครับผม เดี๋ยวถ้าเราไปซื้อมาเนี่ย ปริมาณมันก็ค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นทำทานเองแล้วก็ได้ปริมาณเยอะนะครับ จานมันเริ่มเลยครับ ทานเพิ่มพลังครับ น้ำหนักลดเยอะแล้ว ทุ่มเทมาเต็มที่แล้ว ก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้ใช้เป็นคางกุ้ง เอ้ย คางหมึกนะครับ เขาเรียกว่าคางหมึกหรือเปล่านะครับผม กรุบกรุบนิดนึง นะครับ มีกรุบกรุบ อืม อืม จุกจุกเลยครับเพื่อนๆ หากับข้าวกับปลามาทานพร้อมกันครับ อืม เราก็มาทำเป็นคลิปยาวนะครับ อืม ใครชอบทานกะเพราเหมือนมิสเตอร์คิมบ้างครับ หามาทานนะครับเพื่อนๆ
คือผมเข้าใจพี่ชาร์ปนะเพราะว่าพี่ชาร์ปอายุเยอะสี่สิบกว่าแล้วไงเด็กอายุยี่สิบนี้คือแบบว่าเป็นลูกพี่ชาร์ปได้เลยนะเพราะอะไรหลายคนถามว่าเด็กอายุยี่สิบเนี่ยเขาเลยคิดว่าเป็นเหมือนลูกเลย นี่มาจากคนที่ไม่เคยมีลูกไม่เคยเลี้ยงหมาไม่เคยอยู่กับเด็กเล็กๆเลยบอก ว่าว่าแค่ เอาเรื่อง
ข้าวก็ร้อน เผ็ดก็เผ็ด กะเพรามิสกิมชอบใส่พริกแห้งนะครับ ผัดแบบโบราณ ก็โอเคครับ คำนี้ก็คงจะ ไปทานให้เสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป นะครับ คำนี้ก็ เพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ขอให้เพื่อนๆ creator ทุกคนนะครับ ผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ นะครับ ทั้ง stream แล้วก็โฆษณาในคลิปสั้นนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีพยายามต่อไปนะครับ อดทน แล้วก็ทำคลิปอย่างสม่ำเสมออยู่ทุกวันนะครับ สู้ๆครับ ไปครับ โอเคครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยผลักดันซึ่งกันและกัน แล้วก็ คอยคอมเมนต์ทักทายมานะครับ อยากคุยอะไรกับเกี่ยวกับอะไรอยากสอบถามอะไรก็ ยินดีนะครับ ให้ คำแนะนำแล้วก็ ยินดี พูดคุยเท่าที่ตัวเองจะให้คำปรึกษาได้นะครับผม ออกตัวก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรเลยนะครับผม อาศัยว่าตัวเองขยันแล้วก็พยายาม อดทนนะครับเพื่อนๆนะครับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย